สวัสดีค่ะ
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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซ้อเจ๊เขย่าไฮโซนะคะ แล้ววันนี้ก็มีคุณยายเพิ่มมาอีกหนึ่งท่าน
อ่ะเดี๋ยวก่อน เป็นคุณยายไม่ได้เป็นเจ๊เหรอฮะ
อ๋อ
ฮะ
งั้นยกให้ก็ได้เนื่องจาก ความมีอายุเป็นซือเจ๊ค่ะ ยินดีต้อนรับซือเจ๊ด้วยนะคะ
อันนี้โดนมัดมือชกนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นซือเจ๊เพราะว่า
อ้าวแก่แล้วอะ
ไม่เอาดิฉันอายุแค่27เอง
ค่ะ ถ้าคุณ27ดิฉันก็18แล้วค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนซือเจ๊แปลว่าอะไรเนี่ย
เจ๊ใหญ่ที่สุด
อ๋อเหรอ
ตัวใหญ่ และมีอายุ
อืม เปล่าแล้วเจ๊ฉันไปไหน
เจ๊เหรอคะ
เออ
เดี๋ยวเราก็มาขอแสดงความยินดีกับคุณเจของเราก่อนนะคะ
อืม
มีน้องเรียบร้อยแล้วค่ะและแพ้ท้องอย่างมากทำงานไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ แหมเป็นผลดีต้องขอขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะที่วันนั้นให้ซ้อให้อะไรนะ
ให้เจสิซื้อเจ
ให้เจ๊อ๋อชื่อเจ๊ดิฉันอาจจะงงเพิ่งจะมารายการแรกนะคะอ่าฮะให้เป็นพิธีกรสนามของรายการของทางคุณซ้อใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าจริงๆวันนั้นเจ๊ก็ต้องไปเองแหละแต่แกไปไม่ได้
อ๋อ อ่า อ๋อ
แพ้ท้องมากแล้วตัวบวมจนไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วค่ะ นางเป็นฮิปโปไปแล้วค่ะ
เป็นผลดีของดิฉันไปอ่านะคะ
แล้วไปไหนมาคะคุณ
ก็วันนั้นเนี่ยเมื่อวันที่10มิถุนายนนะคะ2559ดิฉันเนี่ยได้การติดต่อจากคุณนะคะคุณซ้อให้ดิฉันไปงานไหนอ่ะพูดซิ
ฉันติดต่อคุณเจให้คุณเจไปติดต่อคุณแต่ดิฉันรู้ว่างานไหน
อ๋อเหรอ งานไหนจ้าไหนเมาส์มา
ค่ะ งานนิทรรศการนะคะ
อ่า
จัดจิตรกรรมและประติมากรรมโดยศิลปินชาวอาเซียนและศิลปินชาวญี่ปุ่นค่ะ เนื่องในวโรกาสจัดงานฉลองศิริราชสมบัติครบรอบ 70 ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเอง
โอ้เก่งมากเลยนะคะอ่าฮะ
เราไปเป็นพิธีกรสนามไหวเหรอคะปูนนี้แล้ว นั่งรถเข็นเข้าไปเหรอ
แม่ no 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 แม้วันนั้นดิฉันฟิตเต็มที่กับคุณ
โอ๊ยไม่เชื่อขอดูภาพเลยดีกว่าค่ะ
อ้าวดูเลยชมเลยดีกว่า สวัสดีค่ะแฟนๆรายการซ้อเจ๊เขย่าไฮโซนะคะและสวัสดีค่ะคุณซ้อคุณเจ๊นะคะ ก่อนอื่นพี่บีต้องขอขอบพระคุณมากนะคะที่ได้ให้เกียรติเชิญพี่บีนะคะเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ในรายการนี้ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วังพญาไทค่ะและเราอยู่ที่ท้องพระโรงนะคะเทวราชสราลมค่ะค่ะแฟนๆรายการซ้อเจ๊เขย่าไฮโซทราบไหมคะว่าพี่บีมาที่นี่เพื่ออะไร เรามาเพื่อชมงานนิทรรศการนะคะจิตรกรและประติมากรรมของศิลปินญี่ปุ่นนะคะที่ได้รังสรรค์ความสวยงามอยู่ในผืนผ้าใบไปชมกันเลยค่ะ
โอ้ยลวดลายคล่องแคล่วผิดอายุนะคะสุเจ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ นะนี่ ในงานวันนั้นเนี่ยนะคะ ได้รับเกียรติประธานจัดงานของฝ่ายไทยด้วยนะคะ อยากจะทราบ
มีสัมภาษณ์มาหรือเปล่า
ถูกต้องไหมมีหรือจะไปให้เสียของงั้นไปชมคลิปเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะแฟนๆรายการซ้อเจ๊เขย่าไฮโซได้ชมรูปภาพสวยๆแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรามาพบกับประธานฝ่ายจัดงานของประเทศไทยนะคะคุณพี่อนุวัฒน์บุญนิธีนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ขา
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะทราบนะคะในส่วนของที่มาที่ไปของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ที่มาที่ไปเนี่ย มันถ้าย้อนกลับอดีตแล้วมันไกลมาก
โอ้เหรอคะกี่ปีคะ
เกือบจะ 20 ปี
20 ปีค่ะคุณผู้ชม
นะสมัยนั้นตอนนั้นเนี่ย ญี่ปุ่นเขาก็ไม่ค่อย เข้ามาติดต่อได้มีโอกาส คือ ทำเรื่องกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็โปรดเกล้าให้ศิลปินบอกให้เข้าเฝ้าที่สวนจิตรลดา
โอ้โหช่างเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากเลยนะคะ
พอญี่ปุ่นได้ทราบอย่างนั้นก็เลยมากันประมาณ100 กว่า
100 กว่าชีวิตมาจากญี่ปุ่นมาประเทศไทยนะคะ
มาประเทศไทยศิลปินหมดเลยนะ
ศิลปินอ่าฮะ
มาแล้วท่านก็โปรดเกล้าพระราชทานเลี้ยงตอนเย็น เมื่อตอนแรกมาเนี่ยท่านก็บอกว่าให้เขาเฝ้าอย่างเป็นทางการเพราะเป็นแขกต่างประเทศ
ค่ะ
ผมก็ทำหนังสือขึ้นไปกราบบังคมทูลบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินส่วนมากสูงวัยแล้ว 90 บ้างเกือบ100อายุเกือบ100ก็มี
ค่ะ ค่ะ
เกรงว่าการยืนรอรับเสด็จเนี่ย เป็นเวลานานเนี่ยจะไม่เป็นการ ถวายพระเกียรติ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะโงนเงนแล้วนั่งเลย
ค่ะ
ทีนี้พระอยู่หัวท่านก็เลยรับสั่งผ่านองคมนตรีมา
ค่ะ
ให้เฝ้าไม่เป็นทางการ อันนี้นับว่าเป็นมหากรุณามาก
ค่ะก็ส่วนพระองค์
ก็ ส่วนพระองค์เลย
ค่ะ
ถ้าท่านเสด็จ มา ท่านเสด็จมาท่านขับรถโตโยต้าคันเล็กๆมาจอดที่นะที่ตึกที่สุสิดาลัย
อ๋อค่ะ
ญี่ปุ่นก็เลยออกไปดูกัน
ค่ะ
บอกโอ้พระเจ้าอยู่หัวไทยที่ท่านสูงสุดละ
โอ้โหขนาดนี้ฟังจากพี่อนุวัฒน์พูดถึงย้อนไปนะคะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณมากเลยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะคะให้ศิลปินนักวาดภาพของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะร่วมเข้าเฝ้าและแบบไม่ถือพระองค์ด้วยนะ
ไม่ถือพระองค์
ค่ะ
พระอยู่หัวพระราชทานรูปมา5 รูปมาร่วมแสดง
อ๋อค่ะ
เป็นที่ปลาบปลื้ม
จากฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านค่ะ
จากฝีพระหัตถ์พระอยู่หัวท่านทรงปลาบปลื้มเรื่องนี้มาก
ค่ะ
ก็งานก็ดำเนินมาตลอด
ค่ะ
ทุกปีจนกระทั่งปีนี้เข้าปีที่เกือบ20 21 แล้ว
20 ปีค่ะและปีนี้นะคะเป็นปีที่21ค่ะ ได้ไงต่อคะ
แล้วได้รับพระกรุณาจากพระบรมวงศานุวงศ์พระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี
อืมค่ะ
ท่านเสด็จมาเป็นองค์ประธานตลอด
อืมค่ะ
รวมทั้งเคยเสด็จไปญี่ปุ่น
อ๋อไปที่ญี่ปุ่น
ไปเปิดงานให้ที่โตเกียว
อ๋อแปลว่างาน นิทรรศการจิตรกรรมเนี่ยฮะจิตรกรอันนี้ด้วยก็เคยจัดที่ญี่ปุ่นด้วยอืมค่ะ
เคยจัดที่ญี่ปุ่น แล้วท่านก็เสด็จเป็นองค์ประธานด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะเราเห็นเม็ดเงินเนี่ยมันตกอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วเราจะทำยังไงที่จะเอาเงินเนี่ยมา
อืม
มาบริจาคให้กับคนยากคนจนคนติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ได้อย่างเต็มที่ก็เลยให้เขามาจัดงาน
ค่ะ
แล้วเชิญทูลเชิญเสด็จแล้วเอาเงินนี้ขึ้นนำขึ้นถวาย
อ๋อค่ะ
ญี่ปุ่นเขาก็ถวายกันครั้งหนึ่งล้าน2
ค่ะ
ล้าน
อืมค่ะ
นะก็จัดทุกปีนี่เป็นเวลา20 ปีก็เป็นเงินที่ไม่ใช่น้อย
อืม เพราะส่วนมากเนี่ยในส่วนของสังคมไทยเรานะคะเวลาจัดงานกาล่าดินเนอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รับแรงกำลังใจจากนักธุรกิจของประเทศไทยแต่คราวนี้ท่านประธานเนี่ยนำต่างชาติเลยนะคะนำเงินเข้ามาบริจาคในส่วนขององค์กรสาธารณกุศลต่างๆของประเทศไทยโดยที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยและยังไงต่อคะในปีนี้
ก็ต้องขอโทษ แขกหลายๆท่าน เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราพอเสร็จงาน พิธีเปิดแล้วเราจะจัดงานกาล่าดินเนอร์
ค่ะ
ทีนี้พอมานั่งนึกดูว่ากาล่าดินเนอร์เนี่ยเราใช้สตางค์เยอะ
ค่ะ
เราก็เอาเงินเนี่ย นำขึ้นถวายช่วยเหลือคนยากคนจนดีกว่า
อืมอืม
ก็ บางครั้งจัดงานเนี่ยหมดเป็นล้าน
อืม
เราก็เอาเงินล้านเนี่ย มาถวายท่านเพื่อเอาไปซื้อยา
อ๋อ
ลดการติดเอดส์ จากแม่สู่ลูก
อืม
ดีกว่าที่จะมาจัดงานเพราะถึงแม้ว่าจัดงานเนี่ยดี
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเรา ยุคนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นยุคประหยัด
อืม
เราก็ ท่านก็มีรับสั่งมาว่า ไม่ต้องจัดหรอก จัด เสร็จแล้วก็ถ้าญี่ปุ่นเขาบริจาคเงินมาก็เอาเงินนี้ ให้สภากาชาด
อ๋อพัดโดยตรงเลยอืมอืม
พระโดยตรงไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคนอื่นมาจัดงาน
นะคะยังไงเราต้องขอขอบคุณคุณพี่อนุวัฒน์มากนะคะที่ได้มาร่วมให้รายการของเราเนี่ยค่ะมาชมภาพถ่ายสวยๆรวมถึงได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะงั้นเราสองคนขอลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ ครับ สวัสดีครับ
โอ้นึกว่าใครคุณพี่อนุวัฒน์ของเรานั่นเอง
ใช่เลยค่ะอ่าฮะ
ต้องขอบพระคุณคุณพี่อนุวัฒน์นะคะ
ค่ะ
คือช่วยงานการกุศลเยอะมาก ไม่ว่าจะช่วยงานวิจัยโรคเอดส์ของสภากาชาดของเรา แล้วก็ช่วยเหลือนำเงินจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อช่วยเหลืองานวิจัยต่างๆ
ค่ะ
หรือแม้แต่ช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ในประเทศไทยของเราก็เยอะค่ะงานบริการแล้วก็งานที่จัดงานจริงๆ
ถูกต้องค่ะและคุณซอรู้ไหมคะงานนี้นะคะมีศิลปินของประเทศญี่ปุ่นมาทั้งหมดกี่ท่าน
50หรือเปล่า เห็นบอกงานใหญ่มาก
โอ้ ถูกต้องแต่เกินค่ะเกือบ 100ชีวิต
เกินเท่าไหร่คะ โอ้โห เลิศมาก
อ่าฮะ แล้วเนี่ยนะคะจากที่ประธานนะคะทางคุณนิวัฒน์เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขามอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะแล้วก็ในส่วนของภาพสวยๆที่ศิลปินชาวญี่ปุ่นวาดภาพมาโชว์จัดนิทรรศการที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยค่ะเขาก็จะไปประดับติดในห้องของผู้ป่วยนะคะเพื่อให้ดูบรรยากาศสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นอือฮึ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะแต่
ศิลปะบำบัด
ถูกต้องค่ะ
เห็นว่าศิลปินญี่ปุ่นเป็นนักธุรกิจที่เกษียณอายุและผันตัวมาเป็นศิลปินใช่ไหม
ถูกต้องอ่าฮะ
อู้ยิ่งเลิศเข้าไปใหญ่เลย
มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะดิฉันได้ไปคุยด้วยโอ้โหธุรกิจของท่านนะคะอู้ฟู่มากเลย
ค่ะ
แหมแต่อยากจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราไปเล่ากันหลังรายการตอนนี้เราไปชมคลิปกันเลยค่ะในงานเป็นยังไงบ้าง
งานนี้นะคะได้รับเกียรติจากหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จไปเป็นประธานเปิดในพิธีนะคะ พร้อมด้วยหม่อมบงกชปริยายุคลณอยุธยานะคะ โดยมีศิลปินชาวญี่ปุ่นออกมาต้อนรับ
ถูกต้องค่ะ
อย่างตามภาพนะคะ
วันนั้นนะคะรถติดมากค่ะอย่างที่บอกซ้อไปถูกไหมคะ พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมากับรถ กองปราบเลย
ค่ะ
เห็นไหมฮะเห็นในภาพไหมคะเป็นคุณพี่สุรีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คอยถวายพวงมาลัยให้นะคะคุณอนุวัฒน์ก็ร่วมเฝ้ารับเสด็จด้วยรวมถึงศิลปิน
ค่ะ
ของทางญี่ปุ่นและคณะผู้จัดงานก็จึงบอกว่าวันนั้นนี่เนี่ยเป็น วโรกาสที่ดีฝนก็ตกพรำๆดิฉันก็ต้องวิ่งกันแหละค่ะนะคะเอาเราเข้าไปดูในท้องพระโรงเลยสิไหมคะ
โอ้ฮอจัดงานเล็กไปเลย
ท้องพระโรงนี่ ถูกต้อง แล้วมีความปลาบปลื้มใจมากเลยศิลปินญี่ปุ่นเนี่ยเขาแต่งชุดกิโมโนของเขาประจำชาติเขาของไทยเราก็ไม่น้อยหน้ากันค่ะแต่งชุดไทย เรามีความรู้สึกแหมเรามีความรู้สึกว่างานวันนั้นเนี่ยมันพอเหมาะเจาะได้ดีจริงๆเลยอ่ะ
แหมก็ความสัมพันธ์ไทยกับญี่ปุ่นมีกี่ปีแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ
เรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องมานานแล้ว
ใช่ คุณซอคะงานนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้จัดแค่วันเดียวนะคะ
ค่ะ
ของดีๆต้องจัด3วัน
โอ้โหลด
ถูกต้องไหมคะวันแรกเนี่ยก็เป็นงานที่เป็นเปิดตัวที่ทางซูเจได้ไปส่วนวันที่2วันที่3เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมให้กับเยาวชนมาแลกเปลี่ยนศิลปะระหว่างของญี่ปุ่นกับของไทย
ค่ะ ค่ะ
งานก็มีขึ้นปานชนีละค่ะ
โอ้เลิศมาก
แต่เดี๋ยวก่อนส่วนมากเนี่ยนะคะเวลาซูเจดูคลิปของซ้อเนี่ย ท้ายรายการเนี่ยจะมีเกร็ดความรู้มาบอกเราอ่ะคราวนี้มีอะไรมาบอกบ้าง
คราวนี้ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ไหมให้เป็นระมัดระวังตัวดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วเนาะ
ทำไมอ่ะหน้าฝนทำไมหรอ
แล้วก็ยิ่งกทมนี่บอกเลยนะคะกรุงเทพมหานครน้ำรอการระบายเยอะมาก
น้ำท่วม
อ๋อ
เหมือนหน้าศัตรูเราเลย
น้ำรอการระบายค่ะ
อ๋อรอการระบาย
ทีนี้ว่าโรคฉี่หนูและสิ่งสกปรกต่างๆมันขึ้นมาจากท่อระบายน้ำจากน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามีแผลที่เท้าแล้วต้องลุยน้ำระวังนะคะอาจจะเป็นโรคฉี่หนูได้กลับมาบ้านฟอกสบู่ด้วย ฟอกสบู่แล้วก็น้ำเช็ดให้แห้ง
อืม
แล้วถ้ารู้สึกว่ามีไข้อย่าคิดว่าเป็นหวัดรีบไปโรงพยาบาลค่ะเพราะอาจจะเป็นโรคฉี่หนูได้
อืม
แล้วก็ขอความกรุณาทุกท่านอย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองหรือว่าแม้แต่ในท่อระบายน้ำเพราะจากที่คัดขึ้นมาเป็นสิบสิบตันที่ทำให้มีผลทำให้เกิดการน้ำรอการระบายนะคะ
อืมอืม อ๋อเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะน้ำรอการระบาย
ค่ะ ไม่ท่วมค่ะน้ำรอการระบายกำลังไหลค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะอย่างนั้นคนกรุงเทพไม่ต้องหนีไปอยู่ดอยนะคะ
แต่จริงๆอยู่ดอยก็มี 4G ดูซ้อกับเจได้นะคะ
เอาดูซอฟกับเจได้แต่ก่อนอื่นนะคะแหมรายการเรามาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวซื้อเจมีสปอนเซอร์มาใหม่ไม่ใช่เหรอ
เรา ถูกต้องอ่ะฮะงั้นเดี๋ยวเราขอขอบคุณเลยนะคะค่ะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ร้านอาหารใบกะเพรานะคะที่อยู่วิภาวดี 42 นะคะถ้าอยากจะทานอาหารอร่อยและดีต่อสุขภาพนะเพราะร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสค่ะสำรองที่นั่นได้ที่ 025613655 นะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะร้านชาบูชาบูนางในนะคะอยู่เพชรบุรีซอย 35 อิ่มอร่อยได้กับซุปหม่าล่าค่ะ คุณซ้อจำได้ไหมคะร้านนี้ร้านของใคร
จำได้ซุปเสฉวนนี่
ถูกต้องอ่าฮะเป็นลูกสาวของพี่ติ๋วค่ะนะคะสำรองที่
ด็อกเตอร์ศิริลักษณ์สวยเหมือนแม่จำได้
ถูกต้อง นะคะสำรองที่นั่งได้ที่ 0623266599 ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ สปอนเซอร์เข้ามาอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะแซนด์วิชชารีเฮาส์นะคะ ท่านใดนะคะที่จะมีการจัดสัมมนาหรือประชุมนะคะแซนด์วิชชารีเฮาส์เนี่ยส่งได้ทุกทั่วเลยนะคะที่เบอร์โทร
ค่ะ
0818125840 ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มสะอาดและมีคุณภาพต้องน้ำดื่มฟูจิเอ็มนะคะแล้วก็ขอบคุณจิวเวลรี่สวยๆโชว์สิคะหูนะคะโชว์สิคะ
อ๋อ
ขอบคุณจิวเวลรี่สวยๆจากร้านของซ้อเองนะคะพลอยเสริมดวงพิงค์เมจิกจะเป็นร้านใน
อ่านะคะ อ๋อ
Facebook พิมพ์พลอยเสริมดวงพิงค์เมจิกลงไปได้เลยค่ะพลอยเสริมดวงภาษาไทยพิงค์เมจิกภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยทันทีค่ะ
ค่ะแหมเราสองคนนะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะ งั้นเราลากันเลยดีกว่าเนาะ
ลาสิคะเราต้องไปลุยน้ำรอการระบายกันอีกนะคะ
ค่ะสวัสดี รอการระบาย โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจนะที่ได้มาออกรายการซ้อเจ๊เขย่าไฮโซ <laughs> อย่าเขย่าแม่มากนักนะลูกนะ แม่แก่แล้วแข้งขาก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ดีใจนะคะเห็นพวกเราหลาย ๆ คนใจเป็นบุญเป็นกุศลนะมาร่วมงานที่เขามีการแสดงภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะเป็นกำลังใจให้กันภาพสวย ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ในงานนี้นะคะไฮโซทั้งของญี่ปุ่นทั้งของไทย สวยด้วยรวยด้วยใจดีด้วย เพราะนั้นนะคะอยากให้มาร่วมกันทำบุญบ่อยๆ และมาร่วมกันมาเขย่าไฮโซบ่อยๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพลอยดาธนาไพศาลวรกุลนะคะ วันนี้ก็มางานศิลปินแห่งชาติญี่ปุ่นที่มาจัดแสดงภาพต่างๆของที่ประเทศไทยในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณรายการซ้อเจ๊เขย่าไฮโซวันนี้ที่มาร่วมรายการด้วยนะคะ ก็อย่าเขย่ากันแรงมากนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ถ้าอยากสวยก็ไปที่นะคะอยากรู้ว่าดิฉันสวยเพราะลูกสาวค่ะนะคะคลินิกอยู่ไหนนะคะคุณหมอ
ชื่อโรลนาคลินิกค่ะ สุขุมวิท 47 ค่ะ
ถ้าอยากสวยอย่างดิฉันก็ไปได้นะคะลูกสาวค่ะลูกสาวค่ะ